สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมาร์กี้นะคะ ก็จะมาให้เด็กๆทดลองวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยสำหรับกิจกรรมวันนี้เราจะมาทำไข่เด้งดึงกันนะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าทำยังไงถ้าอยากรู้แล้วไปกันเลย สำหรับอุปกรณ์ในการทำไข่เด้งดึงนะคะ 1. ไข่สดนะคะนี่เป็นไข่ไก่นะคะเป็นไข่ไก่สด 2. ถุงพลาสติกกับยางมัดเหมือนเดิม 3. น้ำส้มสายชูนะคะ 4. สีผสมอาหารสำหรับวิธีการทำไข่เด้งดึงนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เราเอาถุงพลาสติกนะคะ เปิดถุงแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูอันนี้คุณยังไม่ได้ตัดเลยเดี๋ยวคุณตัดก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไปนะคะเด็กๆ ใส่จนรู้สึกว่ามันท่วมนะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึง นี่นะคะ แล้วเราก็จะมัดเก็บไว้1 คืนนะคะเด็กๆนะ ถ้าเด็กๆมัดไม่ได้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยมัดให้นะคะ นี่คุณครูก็จะมัดไว้ มัดให้แน่นเลยนะลูกนะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่า ไข่เด้งดึงทำไงมันถึงจะเด้งดึงได้นะคะ นี่เราก็แช่ไว้นะคะลูก เราก็แช่ไว้แล้วก็เราก็ค่อยมาสังเกตนะ เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็สังเกตไปเรื่อยๆนะว่ามันเป็นไง เดี๋ยวของคุณครูพรุ่งนี้คุณครูจะมาดูว่าไข่เนี่ยมันเด้งดึงได้อย่างไรนะคะ นะคะเด็กๆเมื่อเราแช่ครบ1 คืนแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะเห็นไหมนี่มีอะไรดำๆอยู่ไม่รู้ เราจะเอามันมาล้างก่อนนะคะเด็กๆก็ล้างแล้วก็ถูดำๆนี่ออกนะคะ เห็นไหมนะคะ มันนิ่มมากเลยค่ะลูก เดี๋ยวเราจะมาแกะสีแดงกันอีกนะคะ เหมือนเดิมเราก็กดที่ดำๆมันออก อันนี้ของครูมันจะแตกออกมาแล้วนะ มันนิ่มมากเลยค่ะเด็กๆนี่มันนิ่มนะคะ ลองดูนะ มันเด้งได้นะคะ ทำไมมันถึงนิ่มและก็เด้งได้นะคะ มันก็มีอยู่ว่าการที่น้ำส้มสายชู มีสารเคมีประเภทอินทรีย์กรดอินทรีย์นะคะ ในน้ำส้มสายชูนี้ก็มีกรดประเภทอินทรีย์ก็ได้แก่กรดส้ม กรดแอซิติกนะคะ สามารถ ไปสลายแคลเซียมได้แล้วเปลือกไข่ของเรามีสารแคลเซียมนะคะ เมื่อเราเอาเปลือกไข่แช่ลงไปในน้ำส้มสายชูทำให้เกิดการสลายแคลเซียมเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อแช่ลงไปแล้ว น้ำส้มสายชูก็ไปกัดกร่อนแคลเซียมที่อยู่รอบๆเปลือกไข่นะคะ เลยทำให้ไข่มันนิ่มแล้วก็เด้งได้สำหรับการทดลองวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำการทดลองแล้วก็ส่งคลิปการทดลองพร้อมรูปภาพนะคะ มาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วคุณครูมาร์กี้จะไปขอตรวจจากครูประจำชั้นเหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ